สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับรักฟ้าชอบเล่นเกมนะคะ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม สซากุระใช่ไหม เข้าไปในเกมมาเลย เพราะว่าเราเล่นตั้งแต่เมื่อวาน เราก็จะมาเข้าเล่น ที่ไม่เห็นถ่ายคลิปบ่อยนะคะ เพราะว่า คือตอนนั้นคือต้องไปสุ่มกาชาในเกมไอเดนเยอะ แล้วก็หาเกมที่พอจะสนุกที่สุดนะคะ ก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิป ตอนนี้ก็กลับมาถ่ายแล้ว เย้ ตอนนี้นะคะ เราอยู่ในเกมมาเรียบร้อย นี่ชุดนี้คือสวยมาก แต่ก่อนอื่นเราจะเปลี่ยนสีผม สีผม กดตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วก็มากดตรงนี้ อันนี้ใช่ไหมอะ ไม่ใช่ อันนี้ลูกกระตา ไว้ ไว้ ว้าย อันนี้เปล่าอะ สี เออ ใช่ จะสีอะไรดี สีนี้ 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 คือสีฟ้าดี มันไม่น่าได้อะ สีม่วงดีกว่าไหมอะ สีไหนดีเนี่ย สีไหนดี สีอ่อนๆละกัน หรือว่าเราเอาสีเข้มเนี่ยแหละ สวยดี นี่ เดี๋ยวเราเข้าไปเล่น เดี๋ยวเรานะคะจะมาขึ้นรถ ไปซื้อของกัน เงี้ยน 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 เอียด อึ๊บ จอด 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 โอเค เราจะซื้ออันนี้นะคะ แล้วก็อันนี้ซื้อไปให้หมดเลย เหมา นี่ นี่ อันนี้ด้วย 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 อันนี้ อีอันนี้ อีอันนี้ เขาบอกว่าเยอะมาก อาหารนี่เยอะมาก เงินเราก็น้อยมาก เพราะว่าเราเป็นคนรวยอะ เราเป็นคนรวยจะทำอะไรก็ได้อะ นี่คนรวยนะคะ นี่ ซื้อมาตั้งเยอะอาหารนะ ไม่รู้จะกินหมดหรือเปล่า ไม่กินหมดไม่รู้อะ แต่ซื้อไว้ก่อน กินไม่หมดไม่รู้ เอาไว้ซื้อไว้ก่อน ซื้อไว้ก่อน นี่นะคะ แมวเราก็อยู่ตรงนี้ แต่ก่อนอื่นเราจะมาสร้างบ้านให้แมวกัน แมวเมียว แมวเมียว บ้าน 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 บ้านอยู่ตรงนี้แล้วกัน ตรงไหน อันนี้ เออ สวยดี เดี๋ยวเราจะมากดอันแรก เสร็จแล้วเรากดอันที่สอง นี่ สวยมาก สวยมากๆเลยนะคะ แต่สวยเอามากๆ อุ้ย แต่ลืมของ และอาหารของแมวเราก็จะอยู่ตรงนี้ ชิบ ไม่ใช่อะ อาหารของแมว ของอย่างอื่น เออ ไก่ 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 นี่อยู่ไกลๆหน่อย ไกลๆ นี่ไก่ เสร็จแล้วประตูปิด ไฟ ไม่ใช่อะ ต้องการประตู ฉันต้องการประตู โอ้โห รั้วมาซะใหญ่เชียว ประตูนี้ก็ได้มั้ง เฮ้ย ก็ได้อยู่ ได้อยู่ ได้อยู่ ทำไมไก่มันเป็นแบบนี้อะ ไก่มันเป็นอะไรอะ เดี๋ยว ไก่ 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 ลบ เออ อันนี้แหละ เราก็จะให้อาหารแมวตรงนี้ อาหารแมวตรงนี้นะ กดผิด ทำไมเราเป็นคนชอบกดอะไรผิดตลอดเลย นี่ อาหารแมว ไก่อะ ไก่อยู่ไหน นี่ไง เจอแล้ว นี่ ประตูคือสวยมาก คนจะมาอยู่บ้านหลังนี้แทนแล้ว เดี๋ยวไปหาแมวก่อน แมวจ้า แมวจ้า แมว อุ้มอะ เออ นี่ เดี๋ยว ไป แมวจ๋า นี่อาหารของโปรดเธอเลยนะ ไก่ของโปรดแมวตรงไหน ขอคุณนะครับ นอนแทน อ่ะ ฉันนอน อันนี้มันบ้านแมว ใครให้มานอนอ่ะ โอเค โอเค ไปแล้ว ไม่อยู่ด้วยแล้ว ไปดีกว่า อาหารเต็มบ้านนะคะ อาหารเยอะ นี่ เดี๋ยวเราจะจัดอาหารก่อน จัดยังไง จัดอาหารให้มันสวยๆ อุ๊ย กดผิด กด อ่ะ ไม่ได้ เราต้องขึ้นไปให้ได้ อุ๊ย นี่นะคะ เราก็จะขึ้นมาแบบนี้ มันไม่ทุเรศเกินไปหรอ ต้องขึ้นอีกแหละ เราต้องขึ้นไปอีกรอบหนึ่ง เพราะว่า ด้วยความมาหือหือหือของเรา เราต้องขึ้น ต้องขึ้นนะ ขึ้นนะ นี่ อาหารอะไรดี ไก่ ไม่เอา อันนี้ก็ไม่ได้ โอ้ อาหารเป็นเซตแบบนี้ดีเลย เอ้ย แต่มันไม่ได้นะ เพราะว่า นึงนะ ได้แล้ว ได้แล้ว เริ่มไม่ได้แล้ว เริ่มจะเพี้ยนเกินไป เราต้องจัดโต๊ะให้มันสวยๆ ให้มันเหมาะสม ใน เอ้ย เอ้ย นี่ กด เอ๊ะ เอ๊ะ หายอะ ของหายไปไหน นี่ก็ไม่ใช่ เออ ต้องของไฮเทคแบบนี้อะ ในอาหารเยอะ ขอบอกว่าพอสมควร และอาหารที่เราจะมากินงาม ขอบอกว่าอร่อย งำ งำ กินอีก กินให้มันหมดนี่แหละ น้ำตามด้วย น้ำกระป๋องนี้ เอ้ย นี่ อร่อย อร่อยเลย มีแต่ของอร่อยทั้งนั้นเลย โห ซาลาเปาร้อนๆ ขนมปังอร่อยอร่อย นี่ ยำ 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 อิ่มแล้วอะ เดี๋ยวเก็บจานอาหารทั้งหมดก่อน เดี๋ยวเราขอเข้าไปดูที่พักของแมวก่อนนะ เพราะว่าเรากดผิดเมื่อตอนนั้น เขาบอกเลยกดผิดมาก แล้วกดอันนี้หายไปก่อน โอเค แล้วก็นอนที่นอนด้วย โอเค อาหารด้วย เจ้านาย ของของผมหายไปไหนอะ อ๋อ เดี๋ยวมานะ มาก่อนนะแมวจ๋า เล่นตรงนี้ก่อนนะ มันมีธุระต้องทำนะ เจ้านายต้องมีธุระ เดี๋ยวบ้านผมมา เดี๋ยวเจ้านายทำให้ แมวตัวนี้เป็นแมวที่เรื่องมากมากมาก โอเค ห้องใหญ่ๆ แล้วก็ประตูไฮเทค โอเค ข้าวกับข้าวกับข้าวของแมว ไก่ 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 เออ แล้วก็ประตูสวยๆ ขอบอกการทำของให้แมวต้องมีสมาธิที่สำคัญ มีความยิ่งใหญ่มาก เพราะแมวเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุด แล้วมันไม่ได้ของดีสักทีเนี่ย อะ เมื่อไหร่มันจะดีๆ มันดีๆสักทีสิ อะ อะ นิดนึงนะ นิดอะ แน่อะ ต้องกลางๆ อะ กลางๆนิดนึง กลางๆอีกนิดนึง กลางๆ ต้องอยู่ไกลแค่ไหนฮะ ถึงจะได้ อะ แบบนี้ก็ได้ มานี่จ้ะแมว บ้านมาแล้ว โอ้ บ้านแห่งแสนหรูของผม อ่ะ กินข้าวไป ทำงานเยอะจัง กินข้าวเอาอิ่มแล้ว นั่นล่ะ มีวาฬตัว อุ๊ย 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 มีวาฬตัวหนึ่งลอยว่ายน้ำตา มีวาฬตัวหนึ่งลอยว่ายน้ำตา ดูเจ็บช้ำแล้วเสมอ ร้องเพลงอะไร ฝนตกก่อนเนี่ย ตายแล้ว ล่ม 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 ดีนะที่พกร่มตลอดเวลา ล่ม ล่ม ล่มอยู่ไหน ล่ม เร็วๆ แซ่ ตอนนี้ฉันจะเปียกปอนตายแล้ว โอเค ล่ม มันเคยมีร่มหนึ่งนะ ร่มก็มีเยอะอยู่นะ แต่มันก็จะเอาร่มนี้ เฮ้ย โอ้ย ตกแรงขึ้นเรื่อยๆแล้ว อ้อยแรงมาก โอ้ยแรงมากด้วยเนี่ย ทำไงดี หนีแล้ว อ้าว มืดแล้วก็ฝน มืดฝนเนี่ยนะ มืดฝน อ้าว แล้วฝนมันหยุดมาข้างในด้วย แต่ก็ถือว่ามันอาจจะไม่หยดอะ ถือว่ามันไม่หยดละกัน มันมาข้างในเลยเหรอฝนเนี่ย มันถึงขนาดนี้เลยเหรอ เฮ้ ย กว่าจะรอดมาจากแห่งความฝน อาบน้ำดีกว่า อาบน้ำลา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  ลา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  ลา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  ตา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  โอ้ยกดผิด ตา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  นอนดีกว่านอนนอนดีกว่า เอกเอกเอกเยเช้าแล้ว อาบน้ำดีกว่า เย็นสบาย นะ น่าจะพอได้แล้วนี่ เดี๋ยวตัวก็เหี่ยว ก็จบไปแล้วนะคะกับเรื่องราวของเด็กหญิงกับแมวผู้มีโชคคนหนึ่งนะคะ นี่แมวผู้มีโชคของจริงบ้านโคตรใหญ่อะ นี่แมวผู้มีโชคนะคะ ก็จบแล้วนะคะ บ๊ายบายแป๊บหนึ่ง บ๊ายบายด้วยนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย